มาจริงมาแน่ Geely Galaxy e five หลังจากที่มีภาพออกสื่อ รถทดสอบ Geely Galaxy e five วิ่งทดสอบบนถนนเมืองไทยแล้ว ตอกย้ำว่า Galaxy e five มีแผนจะทำตลาดและเปิดตัวในไทยในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอน Galaxy e five เป็นรุ่นรถนะครับ ไม่ใช่รุ่นมือถือ Galaxy e five จะเป็นรถรุ่นแรกจาก Geely นะครับที่ใช้แบตเตอรี่แบบ blade แบตเตอรี่แบบใหม่ ซึ่งจะเป็น short bed ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบใบสั้น ทดสอบการแช่น้ำเกลือนานกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง ทนไฟไหม้ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส ทดสอบอุณหภูมิติดลบ ติดลบ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ผ่านการทดสอบการเจาะทะลุกระสุนปืนไรเฟิล ห้าจุดแปด มิลลิเมตร มีอายุการใช้นานมากกว่า หนึ่ง ล้านกิโลเมตร โอแม่เจ้า Galaxy e five มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและมอเตอร์ตัวเดียวที่ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ และแรงบิดแรงเสียดทานของ Galaxy e five อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกเก้า ซี ดี เอาเรื่อง ขนาดตัวถังของ Geely Galaxy e five มีดังนี้คือ ความยาว สี่พันหกร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ดูจากตัวเลขที่ให้มา Galaxy e five จะมีขนาดใหญ่กว่า คู่แข่ง Neta X และ Atto ทรี ภายในห้องโดยสารของ Galaxy e five ถูกออกแบบโดยใช้สีโทนขาวดำออกแบบดูเรียบง่ายและหรูหรา การผสมผสานหน้าจอเป็นการผสมผสานระหว่างแผงหน้าปัด Full แอล ซี ดี สิบจุดสอง นิ้ว บวกกับหน้าจอควบคุมจอกลางแบบลอยตัวขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้า เค ร่วมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบก้านคู่ จอแสดงผล Head Up Display ที่มีขนาดใหญ่อีกด้วย ขนาดแบตเตอรี่ที่จะมาทำตลาดในไทยนั้นยังไม่ทราบนะครับ แต่ตลาดในจีนจะมีขนาด สี่สิบเก้าจุดห้าสอง กิโลวัตต์ฮาว สามารถวิ่งได้ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี และแบตเตอรี่ขนาด หกสิบจุดสองสอง กิโลวัตต์ฮาว สามารถวิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร มาตรฐาน ซี แอล ที ซี ซึ่ง Geely Galaxy e five ev มาพร้อมกับแบตเตอรี่ short bed แบตเตอรี่เป็นแบบใหม่นะครับ ซึ่ง Geely เป็นผู้ผลิตเองที่มีความสามารถในการชาร์จ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบเจ็ด นาที ในอนาคตผมว่าแบตเตอรี่จะมีราคาถูกลงและชาร์จเร็วขึ้นอย่างแน่นอน คู่แข่ง Neta X และ Atto ทรี ต้องมีปาดเหงื่ออย่างแน่ถ้าเกิดราคามาสูสีกัน สำหรับประเทศไทย Galaxy e five เอส ยู วี ev คาดว่าจะเปิดตัวภายในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้อย่างแน่นอน เพื่อนๆคิดว่า Galaxy e five ev จะเปิดราคาที่ไทยเท่าไหร่ จะสู้ Atto ทรี และ Neta X ได้หรือไม่ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ
ดูช่องในปอก กดติดตาม สนุกสุดมาซะไม่มีวันเบื่อ กดไลค์ก็แชร์ มากมายเพื่อนใหม่ ดูเวลาว่างทุกวันฟิน Follow me
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง iPok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Follow me ช่องไอปอกมีความสุขกับทุกคลิปใหม่ Follow me ช่องไอปอกมีความสุขกับทุกคลิปใหม่